เอ็มอันนี้ลงครัวครับโอ้ ผักชีนินคือผักกระเดานี่พอ
คั่วผักกระเดามาไหม
ผักกระเดาบ่
อืม ไปไงจะบี้
อืม โอ้ สิมาเอาเข่าซื่อๆนี่แหละครับแม่ เอ๊ะแม่สุภาพ คือว่าหมกหมอปลา
กะหมกหม้อปานใดก็ใส่หม้อปานใดสั่น
ปลา
บ่ได้ว่าใส่กะละมังเด้ล่ะ
ปลาสีสีอันเสียคือฉูดฉาดแท้มือนี่ไหม สีเสียคือฉูดฉาดคืองามแท้
สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> เอ้าเป็นจังไดอันนุ่มโจ้
ฮะ
โชคหมานบ่มื้อนี้
บ่
ตัวใดแน่
<laughs>
กูว่าแม่นห้อยตัวพันตัว ลงเฟซหั่น ว่าแล้วว่าแล้ว
เก้าศูนย์บ่แม่นติเราบอกคนเก้าศูนย์
เก้าศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์ เออ
เออ แล้วก็สามเจ็ดห้าเลขผับปลากับบ่ออก
อืม
แม่สุภาพก็
มันออกเลขอันพนะแล้วว่า
แม่สุภาพก็ซื้อน้ำตายว่า
เอาอันบ่อันเดียวกันติแม่หมอใหญ่กับหมอน้อยบ่อันเดียวกันติ
ซื้อเหมาแต่เหมาแต่แค่หนึ่งเจ็ด
หมอใหญ่กับหมอน้อยบ่อันเดียวกันติ
บอกคนละคนละหมอเพราะว่าเฮ็ดอันเดียวมันจะบ่อิ่ม
โอ้ครัวแม่สุภาพ
ก็เลยเอาอันนี้ สอง นั่นเดือนแรกหั่น
อันนี้ต้มปลาสิ
อันนี้ต้มปลา
ต้ม ต้มปลาคืออันนี้ติ
บ่ต้มปลาก็ยังมาหมกหมอ
โอ้มุงหมอคือน้ำไหลสิ
ก็ยังว่า ก็ยังมาหมกน้ำหลายโพดก็ยังว่า
มกหมอ มกหมอคือน้ำไหลแต่คุณแม่
น้ำหลายอีหลี
ครัวแม่สุภาพตัวนี้ลื้อฟื้นแล้วตัวนี้ ครัวแม่สุภาพ ตะกี้มกเขียดเด้แล้วมกเขียดได้อยู่หลังหันตะกี้
อันไม่เขียดก็เอามาสิหมกให้กินนะกบน้อยก็ได้
แม่น
กบน้อยเอามาเราต้อง
แม่กินบ่
กินต้องฟักแหลกๆกบอย่าเอากบใหญ่เด้อ
แม่นเดี๋ยวเสียมาให้
เอากบตัวน้อยๆ
เอาเขียดนี่ละ
เออเอาเกียร์ก็ได้เอามาเรามาฟักแหลกๆฟักแล้วแม่สิหมก สิออมแม่ออมใส่ผักอีเลิศใส่ข้าวคั่ว
อืม
แซ่บ อีหลี
แซ่บอยู่
อืม
กินแล้วเที่ยนึงตะกี้อยู่สกลนครจื้อได้เลย
ไม่อีหลีอีหลี
อืม
สุดยอดเลยนะถ้าแม่ทำ
ใส่ผักแม่มผักอีตู หัวหอม โอ้
พอดีกับมันอันนั้นแหละพอดีกับมันสุกกันแหละ
พอดีเลย ลูกชายเจ้าหิวข้าวพอดีเลย
โอ้
ซื้อตำ
เขาว่าอะไรมาเอาอยู่
บ่ซื้อตำบักแตงนี่สิมาตักข้าวแล้วมันความหมกปลาพอดี
เออพอดีพอดีพอดี กำลังกำลังกำลัง
บักขามเพิ่มแม่ มันก็ฝาดตัวที่พ่อกู
โอ้ยบักขามฝาด
มันมีที่บักขามฝาด
นี่เนาะ หาหมูมัน สิมาใส่หมูบ่
ไป
สิมาเอากะเพราแม่บ่
แม่นบ่สิมาเอาข้าวก่อน
เอามาให้ผู้เฒ่าใบเขา
อืมไปพุ่น กำลังแล้ว
อืม
ถือบ่คือเห็นกรีดเดียวกรีดคือวางซั่น
ไป
นายหมู่เจ้าคือว่า กรีด
มีเกียรติตี้เก้าศูนย์น่ะ
กรีดนี่กรีดบ่ถือกันบ่ มันขึ้นมันบอกแปดศูนย์แปดหนึ่งเอารวด <laughs> ปล่อยซะ
<laughs>
บ่แม่นเขาบอกแปดศูนย์เก้าศูนย์
เออแล้วก็แปดมึงตัวนึงกับแปดนึงเนี่ยมึงยังตัวนึงแปดนึง
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้อง คลิปหน้าจะมีกันไหม
มัน
เอาปิดซะ โคตรโคบักโม่บักแตงจวดจ้าฟาดบึ้ม
อืม
พันนะ
อืม บ้านหม่องสีลงแม่ก็เฮ็ดดีแท้ บรรยากาศหลังหันอันนี้ต้นยังนี่แม่ต้นยังนี่ต้นบกบกติ
ไปมาเห็นหู
นี่แม่ต้นยัง
จักแล้วมันมืด
ก็อยากได้แท้ขันต้นไม้จังซี่แม่อยากได้อยากได้
มาจากได้สิย่างหยังต้นละสี่หาหมื่นอึดหยัง
นั่นล่ะบ่
บอกเขายกมาโหลดตัว
เนี่ยเขามากวนเอานี่
บอกเขายกมาเลยบอกเขาขายเยอะแยะ เจ้ามีสถานที่บ่ เดี๋ยวเด้อ ซิมกันเด้อบัดนี้ปลามันสุกๆกัน
ความหมกหมอพะนั้นแล้วเบิ่งน้ำเครื่องหมอ
เนาะโอ้ยปานนั้นก็สิว่าน้ำมืดอีกแล้วติ อำนาจกันสิว่าโอ้ยใส่น้ำหน่อยแท้สิว่าเด้เนาะ
เออปวดบุบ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  ผมก็บ่มักคือกัน แม่น มันมันบ่แซ่บคือจั่งซี้เดะ ปลา
เอาใส่น้ำเอาเจาะนี่
ปลามันบ่ แม่นปลามัน
จำซิมกัน
โอ้เฮ็ดหม้องโอ้ลูกชายคือสิได้กินฝีมือแม่คักแท้มื้อนี้
โอ้โห
คือได้ยินข่าวว่าได้ทะเบียนใหม่แต่ว่าบ่ทันได้ติดติ
มันก็ออกแล้วดิ
ก็จังมาหนึ่งหก
หกหกกันดิ เหลือเหลือเหลือแต่ซีซีนดิ
บ่หักก็ มันนี่ก็ อันเก่ากับแปดเก้าอยู่เด้ว่าหั่นนี่เนาะ
ฝันเห็นพยาการที่ว่าฟังงวดนี้กับฝันเห็นพยาการอีกแล้ว
เออ
ก็มาออกเก้าเกตเก้าไหมคอยว่ามันออกตัวเก้ามันออกแล้วคอยเลยบ่ซื้อ เก้าเกตน่ะ เกตเก้าน่ะ
อืม
ปีงวดนั้นหันกระซื้อ งวดนั้นหันกับฝันเห็นเล่าวกระซื้อ โอ้ยเสียดายเสียดาย
อ๋อทางนี้เฮ็ดอีหยังนี่คือขวาขากขวาขาก
เฮ็ดกล่องใส่ข้าวค่ะ กล่องอันเก่ามันก็สิไปใส่วัตถุดิบบัดนี้ ใส่ของคาว
เออ มันเบิดอายุติ
จ้ะ
เอาเอา นี่ยังนี่น้ำโอ้ย น้ำยังคือสีเฮียดิ น้ำยัง น้ำบานเจ้า
พ่อใหญ่หลอดปอดปอง
ไปหน้าวันพระ
เอา <laughs> ยกเขาไป
ไล่สดแต่หัวแคบไป
ให้ หัวหน้าสำนักก่อน
พักกันนี้ไม่ได้ลวกเลยแล้วก็ลวกมันก็อยู่ไปช่วย
เอา มูเจ้าขึ้นมาตะเวนถึงมื้อนี่ผู้ใดไปเข้าฝันมูเจ้า
ฮะ เอาก็นอนอยู่รอดนี่เนาะ
โอ้ยสุดยอด
ผู้ใดไปเข้าฝันเลย
สามทุ่มมูเจ้าก็จะได้กินอยู่
เพิ่นหิวข้าว <laughs> ขี่มาว่าสิไปหากินข้าวขี่มาเรื่อยๆบ่พ้อร้านอิหยังจักอันก็มาพี่แล้วแล้ว
ก็เป็นเขาฟันได้เลย
เอาผู้ใดสิมาปรุงก็มาปรุงเด้อ
เออป๋าพวงให้แม่ไหมป๋า
มาไก่ ใส่
เออ ว่าเสียหลอดมานำเนี่ยเว้ยป๋าอำนาจไหม
เห็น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 
โอ้ยทองอันนั้นล่มซะ
เดี๋ยว เห็นท่าเต้นยังยังแงกจะถึงหันอีกวะ
เออ
โอ้ยสร้างเหตุการณ์เนาะ
ข้ามไหม
น้ำลายผุนเนาะ
ปิดแก๊สเนาะ
ว่ามันเครื่องบ้านเราโลด
แม่ปิดแก๊สเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิลวกผัก
ติ
ฟันหนึ่งมาเดียวฟันลงนะ ฟันลงนิดนึง
บอกว่าเพิ่นลวกผัก
มันแห้งโพด
นั่นละ
แม่พักกระเด้า
ลวกลวก
สวยมาตักเอาไหมมันจะไปตัก
บ่แม่
ตักให้เนี่ย
เนี่ย
มันหวานดีดีป่ะแซ่บ
ปลาไหลต้มปลาไหลต้มไปต้มแม่นั่น
แม่ตักให้เนี่ย
บัวตักเอา
ใครอยากต้มปลาไหล
คนปลาไหลไปคอนเทนต์ไป
ตักเอาจากสามตอน
ถือให้นะเจ้าบ่าวนะไก่ขอบแปน
สามตอนกับกินเมื่อดอก
ครับ
เจ้าพ่อคลิปเลี้ยวไหม
มื้อนี้มาเดียว
บ่มีแนวไทยก็เอาไฟแช็กเอาผ้านเอาบาดเอาหยังเขินไปหันตู้ลำโพงมัน
เออ เออ
มื้อนี้ครับจักผู้ใดไปเขาฟันบ่มาครับเจ้านาย
อันนี้พักอันนี้กินนี่
บ้าเพื่องแผ่นดินสิสะเทือน
กินนี่บักกระเด้า
ฮะ
เอากินนี่บักกระเด้า
หกโมงมาหอนงานไหมครับ
ลวกไว้ลวกไว้
ผมว่าในรอบปีนี้ล่ะไอ้ดิ
คน
เออ
มื้อแรกได้นี่
ลาบปลาตอง ทำเหนียวเนาะ
มื้อแรกฝนตกบ่ทันก็หมอกจาง อีหลี
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
ตักเอาน้ำไป เอาน้ำไปคอนๆถ้วยรดน้ำมันไหล
ชอบไว้น้องเนาะเดี๋ยวเนาะ
เอาต้นหรือสามต้น
บ่เห็นสีเอา
เดี๋ยวลงคลิปไปเลยบัดนี้น้องก็ไปแซ่ออกบัดนี้
น้ำหวานหนู ขอหวานหนู
โอ้แม่สุภาพเราเห็ดแต่แซ่บให้
จะได้เห็นบึมเบิ่มบึมบ่มมาตุเทียเขากางเต็นท์เท่าเดียวดูผู้ด่า หลวงพ่อมา
เดี๋ยวไปสิหาแล้วกินไปเสิร์ฟอันเจ้าวาดเพื่อน
หลวงพ่อมาถ่าตั้งแต่หาโมงแรงก็ว่าสองทุ่มครึ่งแต่ได้เห็นอยู่นั่งจนเขียวแห้งก็บ่มาเขียวเว้ย
เออ
เอาเอา
เอาไป
เอาแปดนาทีแล้ว
อ้าว
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับนี่ครับนี่
เอ้ยแล้วไม่ฝาก
นัวบ่
อ้อมป่าฝีมือแม่สุภาพ
ขึ้นมาไหม เนื้อรัว
เพราะนั้นได้ชิมอยู่ดีเราชิมเนาะ
ครัวลำเพลินบายแม่สุภาพตัว
เออ
ต้องครัวลำเพลินโดยแม่สุภาพ กินครัวแม่สุภาพ
อืม โอ้เพียงใดครับไอ้
เอาวางสั่นเตะ
กับข้าวแรง ตำหมกทั่ว ปิ้งปลาทูทอดปลาทู หมกปลาหมกหมอแม่สุภาพ
มาเดียวนี่แล้วก็เป็นทุกอย่างให้อีหลีเนาะ
อืม ตำหมกทั่วโบ้ผลสดน้ำโกโก้ โอ้
เป็นแกงอ่อม ฝีมือแม่ครับ เอาเอาเป่าน้ำมาเลยลูก สองขวดมาเอา
เงาะ
เด้บางง้อเด้บางง้อ
ไปเอาน้ำมาให้พ่อโจแน่สองขวด
เอาน้ำมาลูก มันห่อนเลยจ้ะ
มันเนาะกลับมาไหม
กินเลย
นี่ ทอด
ปิ้งตามข้างนอกเด้
มือปากข้าง
แค่ในร้านค้าหลายอยู่
บรรยากาศกำลัง
ครับตำตัว
แต่แซ่บบ่ อืม
เนี่ย เป็นอย่างเพลงเขาสอบไปเคลมเป็นลิขสิทธิ์เนาะถ้ายังก็ยากเนี่ยติด
อืม
รถแบบเท่ๆถ่ายไปได้เลย
นี่คือ เอาคือว่าเอาน้ำเย็น
อาหารแลงครับมื้อนี้เข้าเวทีตะเวนครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้
บ่เย็นเรื่อง
ครับเข้าเวทีตะเวน
อ๋อกินน้ำมาเย็น
เลยมีโอกาสได้มากินข้าว
แต่มีบ่มีเสียง
ก่อนครับพี่น้องครับ มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงนำกันเด้อ เออ หมกหม้อปลานิลแม่สุภาพเฮ็ด มื้อใดก็เฮา มีรายการไลฟ์สดอ่ะอีกบ่
ในส่วนอะไร
ยี่สิบห้า เริ่มวันที่อะไรยี่สิบห้าบ่จักมื้อมื้อนี้รอบนี้
รายการคุยข่าวเคลียร์อะไรนี่เหรอ
บ่ พี่น้องเขากลุ่มเตรียมตัวเขากลุ่มเด้อครับเด้อ
อ๋อไลฟ์สดบูมบีทดิ
อืม เริ่มวันที่ยี่สิบห้าครับ ได้ราคาบัตรไปอ่ะ บ่ทันได้ความบ่
คำนี้แหละ
อืมมื้อแลงเดี๋ยวสิบอกครับพี่น้องครับ เตรียมตัวเข้ากลุ่มเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ปิดเลยกูปิดกรุงเทพเหรอถ้าน้ำอีสาน
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
แมนแมนแมนเริ่มที่กทม
งานวัดโอกาส
เอฟซี อุ๋งอิ๋งเอฟ ซี โบสโจทุกๆคน นะครับนี่ขออนุญาตกินข้าวแลงก่อน